สวัสดีจ้าพวกช่องแพรรี่แสงทองนะจ้าหมื้อนี้ฮะจะไปอุบลราชธานีจ้า การเดินทางนะจ้า
เปิดเพลง
โอ้ยเรียกเสียงดังครับเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นการเดินทางนะจ้า วันนี้วันที่เก้า
เจ้า
เก้ายังก็
วันที่เก้า เก้าตุลา
เก้าตุลานะจ๊ะ
เปิดวงคุณแม่บัวผันรังสีวะ
อันนี้คนละขับจ้า
ทรง ใจน้อง
เบื้องด้านข้างบ่ได้ว่าสันใหญ่แห้ง สันสันหนังทองคนนั้นนะ เหมือนเขาเดินทางมาไหนเนี่ยก็จะมีเออแม่ยุ้ยแน่แล้วก็เพิงน้อยเจมจางพี่เปี้ยว ตัวเล็กแล้วก็เอมมี่นะจ๊ะที่บุกหมูเพิ่น แต่บ่รู้ว่าเพิ่งนอนรับแล้วยังแต่ว่าแม่ยุ้ยไปแล้วค่ะ ว้าว้าว้า แม่ง่วงมากเลยอ่ะ
เหมือนไม่ได้นอน
เพิ่งน้อยก็หลับไปแล้วเจมจังยังไม่หลับนะคะข้างหลังจะเป็นปีเปรี้ยวน่าจะหลับไปแล้ว นั่นแหละค่ะ
เอา
บรรยากาศการเดินทางนะจ๊ะ เหมือนกับชุลมุนวุ่นวายนัดกันเที่ยง ว่าสิได้ออกกันว่าเตรียมของเตรียมหยังไปส่งอ่ะ ส่งสินค้าให้หัวหน้าส่งเอ่อพาซาบิงบ้างหรือว่าเป็น
สบู่มา
สบู่มาร์กนาริตาอะไรโน่นนี่นั่นแล้วก็ไปทำ
สั่งซื้อได้
ไปทำสัญญาผู้ใดสนใจก็สามารถอ่า inbox หรือว่า add ไลน์เข้าไปเด้อ แอดมินเขาจะรอตอบนะจ๊ะแล้ว add ไลน์อีหยังเขาขอกับบ่ฮู้คือกันขอบ่รู้คือกัน มื้อนี้ก็ไปส่งของให้หัวหน้าแล้วก็ เขาไปเซ็นสัญญาต่ออยู่อีหยังก็ไอคอนโฮม
อยู่ที่เดิมสาขาเดิม
เพิ่น เพิ่นมาเปิดใหม่อยู่สาขาเดียวนะก็เลยจะเอาอ่ะแบบว่า เอาแพรวพราวไป
เปิดงาน
เป็นเปิดเออเป็นพิธีเปิดแบบว่าเป็นมหรสพในการเปิดงานเปิดหยัง นั่นแหละ กว่าจะออกจากเรื่องได้พี่น้องจากเรื่องไปอุบลเขาในเมืองอุบลก็ร้อยกว่าโลได้ร้อยนิดๆร้อยเศร้าอยู่บ่
ร้อยเศร้า
นั่นล่ะแล้วจากตัวเมืองอุบลไปอั่นเดชอุดมบ้านหมอลำบัวพันธุ์อีกอะ
เกือบสี่สิบห้าสิบ
สี่สิบห้าสิบเนาะ ก็จะปาไปออกจากเรื่องประมาณบ่ายสามตอนนี้ ไปประมาณสี่โมงครึ่ง เพิ่งจะฮอนม่วงสามสิบนะคะ แต่กับบอกไก่บันไดแต่ว่าห้องกับ
เมื่อวันบ่ายสามคือ
บรรยากาศบนรถส่วนมากคันคืนรถแล้วหางเครื่องจะเป็นแทบทุกคนนะคะจะนอนแบบว่า คือได้ยินเสียงหล่อรถแลนวือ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 บ่ได้นะครับมันก็จะนอนหลับนอนอย่างโหลด
ในปากสู้ฝุ่นแล้ว
อันนี้เช่น
แม่นี่ลุย
เดี๋ยวเสียว เขาก็จะเสียงเวลาเรานั่งรถเขาจะเสียงดังบ่ได้เพราะว่ามันจะเป็นรบกัน รบกวนการนอนของของโซเฟอร์นะคะ
ใช่ <laughs>
ลิโตนเบลเด้ฮัดขี้โพเพิ่น
เบลน่ารัก หาตัวเท่าที่แบบเท่าเกิดมาเลย
มีเรื่องจะเมาม้อยฟังพี่น้องขา
กาแฟ
เมื่อวานเนี่ยเนาะไม่อยู่แล้วก็ ไปถ่ายอ่ารีวิวโฆษณาตั้งอันสินค้าหนึ่ง นั่นไหนผู้ชายตัวมาพี่น้องเบิ่งแล้วบอกฮะในช่องของดีลุย
เย็น
ผู้ชายคือเลิศมากบ่รู้ว่านางไปหามาจังใด <coughs> โอ้ย I love you
ไอเลยพูดไปละ
ถามไปถามมาผู้ชายน่ะบอกล้อหลอนถามไปถามมาเป็นหมู่กันกับแพรรี่จ้าเป็นหมู่เรียนนำกันเรียนมัธยมนำกันมัธยมต้นนำกัน แต่นางอยู่ห้องสิบสองแพรรี่อยู่ห้องหนึ่งอ๋อห้องห้องสิบ
ชื่อก็คือโจ เอาสิ
ต่อเลยว่าห้องหนึ่ง ก็โอ้ยเพื่อนคุ้นๆน่ะเนาะก็ทักทายกันสินะนะ แล้วก็มีช็อตเด็ดเดี๋ยวมีแบบช็อตเขากอดเขาหอมอาผู้ชายมาจังซั่นจังซี่พี่น้องไปติดตามเบิ่งในช่องนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อคันที่พี่น้องอยากเบิ่งเด้อ ก็จะมีศิลปินอันมีดารารับเชิญก็สิมีแพรรี่แน่ เมลี่เธอห้าแน่แล้วก็นี่ลุยแล้วก็พ่อชายแบบว่าพ่อชายรับเชิญ
น้องปอนโอ้ยน้องอิหยังเกาะบ่แม่นเอ้ย
บ่าวโจ้ บ่าวโจ้เพิ่นชาย นั่นล่ะค่ะ
ชื่อขนมจีบเว้ย
ก็ขอบคุณนะคะทุกการติดตามยอดยอดตอนนี้ยอด sub ยอดยอด subscribe ก็ประมาณ สองพันกว่าแล้วก็สามพันแล้วนะจ๊ะสองพันห้า สองพันหกแล้ว ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะจ๊ะ วังหันนี่บ่ได้ลงคลิปเนาะพี่น้องกัน ค่าฝน ฝนตกบ่ได้ออกไปใส่เสื้อผ้าก็บ่ได้ซักซักจักสิตากไสบัดนี้นี่ ฝนก็ตกจังซั่นจังซี่สุดตอกสุดเต้นอีกแน่ เพราะว่ามื้อล่าสุดมื้องานล่าสุดทั้งสาดทั้งอิหยังเปียกเบิดจนได้ตากสาดก็บ่ได้ตากคันบ่ตากก็บ่ได้นะครับเพราะว่ามื้ออื่นเราไปงานเราจะบ่มีหม้องนั่งบ่มีแนวนั่งเพราะว่าสาดมันโม่เบิดแล้วนะคะโม่ในที่นี้ก็คือว่ามันขึ้นเห็ดขึ้นราแบบว่าเชื้อราแบบมันชื้นน่ะ
เนื้อราวบนหนังศีรษะ
ในผืนสาด
บ่เอา
มันอยู่ในสาด นั่นล่ะพี่น้อง มื้อนี้เราก็จะไปงานเอ่อเปิดวงบุพผาเอ้าเขาจะบอกไปแล้วบ่บ่ได้บอกเนาะ
คุณแม่บัวผันนางสูง
ไปสับสนจักหน่อยหนึ่ง นัดกันเที่ยงข้อยตั้งนาฬิกาปลุกไว้ห้าโมง ห้าโมงสี่สิบเพื่อจะตื่นมาอาบน้ำแต่งตัว ตื่นขึ้นมานาฬิกาปลุกก็บ่รู้ บ่รู้เมื่อตื่นขึ้นมาเที่ยงกว่าเที่ยงยี่สิบกว่าตายแล้วจับโทรศัพท์ได้เบิ่งเวลายี่เที่ยงยี่สิบบ่แม่ยุ้ยปณิจากข้อยแล้วบ่น้อติ จับโทรศัพท์ได้โทรถามเลยค่ะแม่ไปแล้วบ่ นางว่าบ่ได้ไปนางก็ท่าอยู่ ก็อาบน้ำเสร็จสรรพโน่นนี่นั่นเม้ามอยปล่อยเปลี่ยนไปมื้อนี้หัวหน้าเพิ่นก็ไปอุลตราซาวด์ ใกล้แล้วค่ะพี่น้องคะ
มื้อใดมื้ออื่น
มื้อนี้เราก็ไป
เอาคือบ่แม่นมื้อนั้นไปธนาคาร
เอาคุยอย่างงี้อันธนาคารเป็นอุลตราซาวด์บ่
บ่แม่นมื้ออื่นหมอนัด
โอ้บอกมื้ออื่นก่อนนะ ห้องเพิ่นก็มอแล้วค่ะมอจ้อจั่นแล้วพี่น้องหลายคนก็ถามว่าเป็นจั่งใดแหน่ ใกล้จะตุ้มแล้วบ่ ท้องเลาโยดแรงแล้วค่ะพี่น้องค่ะบ่
บ่เกินสี่มื้อเนาะ คือบ่ว่า
บ่เกิน
อาทิตย์หนึ่ง
อืมนี่ล่ะบ่เกินอาทิตย์หนึ่งบ่เกินสี่ห้ามื้ออาทิตย์หนึ่งนี่แหละ ผู้มักเล่นเด้อพี่น้องเด้อเข้ากรรมเด้อพี่น้องเด้อเข้ากรรมมีแพ้วเด้อเล่นสู่ตายโลดเล่นตาปูตาโปนั่ง
เล่นไพ่บ่
เออมันต้องอยู่กรรมมันต้องเล่นเด้
แพงบ่
แม่น มันต้องเอ่อ
ถ้าจูไฟให้ไม่รู้ว่าบ่
แม่นเราก็ท่าจุไฟนำ
ฮะจูไฟ
จุไฟให้อั่นแม่ลูกอ่อน
แม่นบ่
อืม
เพิ่นดังไฟจูบ่
ที่ สุมๆๆไปก็มาลุ้นไพ่บ่โอ๊ยนั่นน่ะสิคือบ่ล่ะ แม่ใหญ่แพรวบ่แน่คิดยากว่าอั่นสิได้อยู่ร้อนน่ะนะ จั่งซั้นล่ะเนาะเป็นคนเป็นแม่แล้วมันก็ลำบากลำบนเด้อ อุ้มท้องซั่วสิฮอดเก้าเดือนรักษาท้องใหญ่ๆอ่องลองแองแลงไปกิน สิกินหยังกินนั่นกินนี่ก็ย้าน ลูกเผ็ด พู้นเดะเพิ่นเว้าคือเคยเป็นแม่นี่นะเนาะ เว้าคือคัก มาแล้วค่ะคลิปนี้มาให้หายคิดถึงค่ะก็ขอบคุณ คอมเมนต์ ขอบคุณ ตอนขอบคุณทุกที่การกดไลก์กดแชร์โอ๊ยลิ้นก็ลิ้นรัวขนาดมีอันเดียวได้ยังพันกัน
เออสวยกว่านี้เนาะ
เออก็อยากสิหลายกว่านี้สิมาพันกันคือจั่งงูเขียวนี่บ่ เดี๋ยวจะมีเปิดอ่าเปิดให้เปิดให้มาอั่น เอฟ ซี มาเม้นว่า มาเม้นทำจะทำคลิป คิว แอนด์ เอ บ่เพิ่น คิว แอนด์ เอ เนาะ
เออ
เดี๋ยวให้มันเปิดสร้างรายได้ก่อนตอนนี้คนติดตามเกินเป้าแล้ว เกินที่ว่าเขาเขาเขากำหนดให้แต่ว่ายอดยอดนาทียังไม่ถึง
เกิน เกินคุณแม่รัศมีบ่
เกินอิหยังโอ้เป้าบ่อีห่ามกูคิดนำบ่ทัน
เป้า
เกินแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวตอนนี้ก็ใช้โทรศัพท์แบบเหี้ยๆไปก่อนนะคะ เบิ่งหน้าข้อยติล่ะ
บ่เสียอยู่แล้วเพิ่น
จั่งจะไปเฮ็ดอ่า
จมูก
เสริมสวยก่อนจะไป
โน้ตโน้ต
จะไปเสริมสวยซะก่อน
จะทำโน้ต
จั่งจั่งจะซื้อโทรศัพท์ใหม่ จะถือโทรศัพท์อั่น iPhone iPhone ใหม่เนาะเพราะว่า iPhone มันก็จะตอบโจทย์กว่าเดะเสียงเป๊ะภาพก็เป๊ะ บ่คือจั่งซี้แบบกูรูอีหลีจั่งซี้น่ะนะแต่คันเราเราจะเอามาใช้เล่นใช้หัวเราก็สามารถซื้อแบบเครื่องธรรมดาก็ได้แต่ว่าเราจะใช้เฮ็ดงานเราต้องใช้แบบเครื่องแบบดีดีไปเลยแม่นบ่
ดี
นั่นล่ะเนาะ พี่น้องก็ถามหาหลายว่ามื้อวานนี่ก็โพสต์รูปไป เอฟ ซี ก็มาเม้นมาหยังเออยังคิดฮอดคือเก่าเด้อจั่งซั้นจั่งซี้ว่าสิถ่ายคลิปอยู่บ้านจั่งสิถ่ายคลิปอิหยังเนาะคันสิกินหลายก็พี่น้องก็จะเบื่อกันบ่หั้นก็ไปกินแจ่วฮ้อนแหน่ไปกินนั่นกินนี่แหน่ก็บ่ได้มีโอกาสได้ถ่าย เพราะว่าญ้อนว่าคนหลายมันบ่คือกินอยู่เรือนเจ้าของเนาะคือจะไปกินร้านหมูกระทะจั่งซี้ มันลึงกันกับเจ้าของร้านไงพี่น้องขามันก็เลยแบบว่ากล้าแบบกล้าถ่ายกล้าหยังซี้แต่คันไปกินร้านอื่นไผเลยก็บ่กล้านะคะ เป็นคนขี้อายนะคันออกนอกบ้านเป็นคนขี้อายแต่ว่าคันขึ้นเทิงร้านจะบ่อาย
ไม่สวยมาก
ขึ้นเทิงเวทีก็บ่อายคือจั่งมื้อนั้น หัวหน้าเลาอั่น พารีวิวอั่นรีวิวงานรีวิวสินค้า ว่าเป็นหยังอยู่เทิงร้านมึงคือเว้าเก่งแท้มันว่าบัดอั่นอยู่หน้ากล้องมึงคืออั่นบ่รู้จักเว้ารู้จักว่า ในความรู้สึกเรามันมันมันคนละฟีลกันเลยเดะพี่น้องขาอยู่หน้ากล้องกับอั่น บนเวทีเนาะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ คลิปหน้าจะมาพ้อกันใหม่ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหยังชมหยังก็รอติดตามนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ